สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับ มื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามเด้อครับเด้อ อยู่บ้านหมอไต้ครับผม ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม สิเปิดมื้อนี้ครับผม โคมแม่ลูกหนึ่งกับแม่หมานหนึ่งเด้อครับเด้อ ไปเลยครับผม ครับผม อันนี้เป็นโคมแม่ลูกเด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นลูกพ่อเบิ้มพันล้านครับผม ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับผม เบิ่งเด้อครับ หน้ายูอุดปูดเด้อครับเด้อ อายุ 8 เดือนกว่าครับผม นี่ครับผม เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับเด้อ ท้ายใหญ่ดี หางยาวเป็นพั่วครับผม ให้ชมลูกก่อนครับ ก่อนที่เพิ่นสิย่างหนีนี่ครับผม นี่เด้อครับเด้อ มีใบมีหลอดพร้อมครับผม อายุ 8 9 ถึง 9 เดือนนะครับเด้อ นี่ครับผม มีใบมีหลอด นี่ครับ ชื่อว่าน้องหมูเด้อครับนี่ น้องหมู ลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้านครับผม เบิ่งหน้าครับผม อันนี้เป็นแม่เด้อครับเด้อ แม่นี่ครับผม ชื่อว่าแม่เพชรดำครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม เล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อ เอิกบักพร้าวใหญ่ดี ความสูงครับผม 138 บวกเด้อครับเด้อ ลูกตัวที่สองในท้องครับผม นี่ครับผม แม่ลูก ลูกแม่ ลูกเบิ้มพันล้านครับผม อยู่ในท้องนี่ผสมเก้าเจริญเด้อครับเด้อ นี่ครับ ผสมเก้าเจริญ 7 เดือนแล้วครับผม อัลตราซาวด์เรียบร้อยครับผม ขวัญหาบเงินหาบทองเด้อครับเด้อ นี่ครับผม แม่เพชรดำ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม เลี้ยงง่ายเชื่องเด้อครับเด้อ นี่ครับ ขวัญหาบเงินหาบทองครับ ประเภทฮู้คักเด้อครับ ควายแม่นี่ ผู้ใดสนใจกะกิ้งก้างสอบถามบ่าวโจได้ เบอร์โทรกะ 088 548 8381 ครับผม กับลูกสาวเบิ้มพันล้าน มีใบมีหลอด น้องหมูเด้อครับเด้อ นี่ครับผม คอใหญ่คอตันดี เหลียงหุ้ยๆ ครับ หางยาวหางเป็นพั่ว นี่ครับผม ผู้ลูกสาวนี่สิมีสองกิมนะครับ รับประกันหมันนะครับเด้อ อัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วครับนี่ ผู้ใดสนใจกะโทรสอบถามบ่าวโจได้เด้อครับ นี่นะครับผม บ่าวโจสิเปิด 195,000 ครับผม ซื้อสองได้สามเด้อครับเด้อ เบิ่งลูกสาวเบิ้มพันล้านครับผม ปานหมู หน้ายูอุดปูดครับผม 8-9 เดือนแล้วครับ แข้งขาเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ผู้ใดสนใจครับผม ราคาเฮาก็ต่อรองได้ 195,000 ซื้อสองได้สาม รับประกันท้องเด้อครับเด้อ เก้าเจริญ มีใบมีหลอด นี่ครับผม อัลตราซาวด์เรียบร้อย นี่ครับ เลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อ เบิ่งบั้นท้ายแม่ครับผม ท้ายเปิดดีครับผม ลูกเพิ่งเซากินนมได้ 4-5 มื้อแล้วครับ บ่กินเลยครับ สิแม่นนั่นแหละครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ มาชมตัวจริงได้ ควายบ่มีตำหนินะครับเด้อ รับประกันทุกอย่างครับผม ขาทกขาถอนหางดอก โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมตัวสุดท้ายครับ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับเด้อ ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับผม นี่ครับ ไปชมบั้นท้ายก่อนนะครับเด้อ นี่ครับผม ตัวนี้ชื่อว่าแม่กำไลเด้อครับเด้อ อายุ 3 ปี อายุ 3 ปีครับผม นิดๆ ลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้านครับผม เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อ หัวโหนกหนุนหม้อท้องดีครับผม ป้องผูกโบเด้อครับเด้อ เอิกบักพร้าวใหญ่ เล็บแข้งเล็บขาดี ความสูงนี่ 139 ครับผม นี่ครับผม คอใหญ่คอตันดีเด้อครับเด้อ ตัวนี้ลูกเบิ้มพันล้าน ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ นี่ครับ ชมบั้นท้ายครับผม มีสองกิมเด้อครับเด้อ นี่ครับผม โบราณเพิ่นว่าเลี้ยงลูกดีครับ เบิ่งบั้นท้าย สถานะตอนนี้ครับผม คือท้องแล้วครับผม นี่เด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม อัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วครับ ได้จะเข้า 6 เดือนแล้วครับผม กับช้างอุดรนะครับเด้อ ช้างอุดรนี่ครับผม ความสูงครับผม 139 ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ ลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้าน ท้องช้างอุดรครับผม อ่างดีครับผม นี่แหละครับผม เขาเอิ้นว่าสันปลาบู่หูใบตองสาดครับผม เบิ่งบั้นท้าย ท้ายก็เป็นท้ายมะนาวตัดเด้อครับเด้อ ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับผม กับช้างอุดร ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ อยู่บ้านบ่าวโจเด้อครับเด้อ เบอร์โทรกะ 088-548-8381 ครับผม ตัวนี้บ่าวโจสิเปิดราคาอยู่ที่ 220,000 นะครับเด้อ 220,000 ครับผม สาวท้องแรกครับผม เขากันนี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ เลี้ยงง่ายเชื่องกินเก่ง ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ คอใหญ่คอตันดีครับผม ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับผม ราคาเฮาก็คุยกันได้เนาะครับเนาะ ควรหาบเงินหาบทองเด้อครับเด้อ ท้ายดีครับผม นมสี่เต้าครับ มีสองกิมนะครับเด้อ โบราณเพิ่นว่าเลี้ยงลูกดี คอใหญ่คอตันดีครับผม ผสมช้างอุดรครับ นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม 220,000 นี่แหละครับผม คันซั่นกะเท่านี้เด้อครับเด้อ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่เด้อครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆ มาให้เอฟซีหรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ